สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจนนี่เก้าเผชิญหน้าไกล่เกลี่ยสำเร็จหลังยืดเยื้อเป็นมหากาพย์มานานนับปีกับปมปัญหาระหว่างนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตกับนักร้องหนุ่มเก้าเกริกพลเพชรรัตน์โดยฝั่งเก้ายื่นฟ้องในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์นักแสดงและละเมิดลิขสิทธิ์ดนตรีกรรมเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวและล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมามีการนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทั้งสองฝ่ายมาตามนัดเพื่อหาทางจบกันด้วยดีภายหลังเคลียร์กันลงตัวทั้งสองฝ่ายก็ได้เปิดใจกับทางสื่อมวลชนถามว่าเป็นไงบ้างวันนี้ไกล่เกลี่ยกันยาวนานเลยโดยเจนนี่ได้เผยว่าวันนี้ก็จบกันด้วยดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะถอนคดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนข้อตกลงไม่ขอลงรายละเอียดลึกๆแล้วเพราะไม่อยากต่อความยาวให้เป็นประเด็นอีกแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งน้องแล้วก็เจนถามว่าวันนี้มันติดขัดตรงไหนทำไมถึงคุยกันยาวนานเจนนี่ตอบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เจอกันด้วยที่ผ่านมาเราไม่ได้คุยกันโดยตรงพอได้มาเจอกันทุกอย่างลงตัวไปได้ด้วยดีทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันมาเกือบ2 ปีเลยก็ดีใจคนเคยทำงานมาด้วยกันแล้วเพลงมันประสบความสำเร็จมาถึงขนาดนี้ก็ได้มาเจอกันนี้ก็ดีใจได้คุยกันเป็นการส่วนตัวได้ปรับความเข้าใจกันอนาคตก็อวยพรกันและกันว่าขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นถามว่าเป็นจำนวนที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกไหมเจนนี่ตอบว่าใกล้เคียงค่ะเป็นที่พึงพอใจสำหรับเราทั้งคู่ค่ะสบายใจกันทั้งคู่ก็โอเคถามว่าคือวันนี้ได้ทั้งเคลียร์คดีและเคลียร์ใจกันด้วยใช่ไหมเจนนี่ตอบว่าใช่ค่ะต่างคนต่างขอโทษกันต่างอวยพรกันตอนนี้โล่งใจที่สุดไม่อยากมีคดีติดตัวแล้วไม่อยากต้องมาศาลแล้วจะ6 เดือนแล้วด้วยเหนื่อยค่ะมาวันนี้ก็ตั้งใจเป็นอย่างมากว่าจะเคลียร์ทุกอย่างให้จบวันนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คิดไว้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีบทเรียนเสมอเหมือนวันนี้ก็เป็นบทเรียนที่จะทำให้เจนโตขึ้นและพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งถามว่าไม่ติดใจกันแล้วสามารถร่วมงานกันได้ใช่ไหมเจนนี่ตอบว่ามีงานเข้ามาก็ยินดีเพราะว่าเจนก็ชอบทำงานอยู่แล้วก็คุยกับน้องว่าถ้ามีงานเข้ามาพี่ก็ยินดีนะถ้าทางน้องยินดีทางเราก็ยินดีมากๆถามว่าเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอถ้ามีโอกาสจะชวนน้องมาร้องด้วยกันอีกไหมเจนนี่ตอบว่าถ้ามีงานเข้ามาก็ยินดี MV ก็ยังอยู่เหมือนเดิมถามว่าแค่ชดเชยเรื่องเงินตัว MV จะยังอยู่ไหมเจนนี่ตอบว่าค่ะจากนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วเราบอบช้ำกันมาทั้งคู่แล้วไม่อยากจะพูดถึงตรงนี้กันอีกแล้วจากนี้ขอให้พูดกันถึงเรื่องอื่นคิดว่าทุกคนคงจะเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้กันมากแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ